สวัสดีครับ วันนี้เราจะมา แนะนำการใช้ Webbase นะฮะ อันนี้ ก็แนะนำไปหลายรอบแล้วแต่อันนี้คือมันอัปเดตมาใหม่เยอะนะครับผมก็เลยอยากจะอธิบายเฉพาะการใช้งานของ Webbase Tool ของเราเท่านั้นในโลกนี้ เพราะเราทำขึ้นมาเองนะครับผม ขั้นตอนก็คือเข้ามาหน้า Webbase ปกตินี่นะครับ นะฮะ ส่วนอื่นจะไม่อธิบายนะครับ เพราะว่าก็สามารถคลิกดูได้เลย เราล็อกอินแอดมินเข้าไปนะครับ โอเค เราก็จะมาเจอหน้านี้นะครับผม แล้วก็มาคลิก Database Tool นี่นะครับ ก็ใส่เหมือนเดิมใส่รหัสแอดมินไปเลยนะฮะ นี่ครับใส่แอดมินปกตินะครับผม เนี่ยพอเข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอหน้าตา ตัว โปรแกรมที่เราทำไว้นะครับผมนะฮะ คือเหมาะสำหรับผู้เปิดเซิร์ฟ กับเล่นออฟไลน์ ที่แทบไม่ต้องมีความรู้อะไรมากก็สามารถ control เซิร์ฟของตัวเองได้เลยนะครับผมนะฮะ คราวนี้จะเริ่มจากหัวข้อแรกเลยนะครับ หัวข้อแรกก็คือเพิ่ม cash ให้ผู้เล่นนะครับผม เราสามารถมาเพิ่มที่นี่ได้เลยนะฮะ ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจกันว่าการที่จะใช้รหัส ID ต่างๆในการ ใช้งานบนนี้มันจะมีอยู่ 2 อย่างนะครับผม ID Login ก็คือ ID ที่เราล็อกอินเข้าเกมนี่แหละครับ กับ ID เกมเนี่ย ID เกมก็จะเป็น ID ที่ สามารถดูในคู่มือได้ครับผม เป็น ID ของประจำตัวของแต่ละคนที่สร้าง ID มา เราต้องใช้ ID อันนั้นๆนะฮะเพื่อมาใช้งานในนี้ อย่างเช่นอของแอดมินเนี่ย มันก็จะเป็น ID นี้นะครับผม ปุ๊บแล้วกดตรวจสอบ เสร็จแล้วเราก็เลือกตัวละครที่ต้องการรับ Cash Point นะครับนี่ครับ สมมุติเอา ตัวนี้แหละนะครับผม สามารถเลือกราคาตรงนี้ก็ได้นะครับ หรือจะใส่เองก็ได้นะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับผม อันนี้ก็ใส่ ID ตัวละครด้านบนนี้ครับ เห็นไหมครับ 150,000นี่ก็ใส่ไปแค่นี้ครับ ก็เติมเงินเข้าระบบ มาแล้วนะครับ คราวนี้เราจะดูได้ไงว่ามันเข้าระบบจริงไหมนะครับผมเราก็มาดูที่ history cash นะครับผม เราก็ดูว่าเนี่ยเติม ID นี้ไปเนี่ย นี่ครับ มันจะเป็นเก็บเป็นประวัติในการเติมเลยนะฮะ สถานะนี่ก็ตามนี้ครับผม ก็คือ 1 นี่คือยังไม่ได้รับโบนัส สามารถไปรับโบนัสได้เลยในเกมนะฮะ โอเค คราวนี้เราก็มาอีกส่วนหนึ่งก็คือ user cash ก็ดูว่า user คนนี้ cash รวมเท่าไหร่นี่ครับ นี่ฮะ โอเค คราวนี้ก็มาส่วนของลงทะเบียนนะครับ ลงทะเบียนเนี่ยเราก็สามารถลงทะเบียนได้เลือกได้เลยว่า จะเป็น ตำแหน่งอะไรนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นทั่วไป VIP กับ GM นะครับ พวกนี้ก็ไม่ค่อยได้จะใช้อะไรนะครับ ส่วนใหญ่ก็ใช้ GM ไปเลยนะครับ ก็ใส่เลือกเพศตามปกติ พอใส่ปุ๊บ กด Register ปุ๊บ เสร็จเข้าเกมได้เลยนะครับ ไม่ต้องเป็น refresh อะไรเลย เข้าเกมได้ทันทีนะครับผม โอเค คราวนี้ก็มาส่วนของ user data นะครับผม ตรงนี้ก็จะบอกว่าใส่ login ID login เกมเนี่ยฮะ อย่างเช่นของแอดมินก็เป็น ID admin เนี่ยฮะ ก็กดดู ตรงนี้ คนที่ใช้ส่วนใหญ่เนี่ย จะมาแก้ไขรหัสแล้วก็เซฟผิด เซฟผิดยังไง อันนี้สำคัญนะ มาดูกันผมมา edit นะครับ edit ปุ๊บเนี่ย แก้ รหัส แก้ชื่อเข้าเพศอะไรพวกนี้แก้ได้หมดแล้ว แล้วกดยืนยันแก้ไข แต่ไม่ได้ดูตรงนี้ครับ ตรงกรุ๊ป เห็นไหมครับ กรุ๊ปมันอยู่กรุ๊ปทั่วไป คนที่เซฟไปแล้วปุ๊บเนี่ย ID admin จะกลายเป็นแอดมินธรรมดาเลย เข้าเกมไปก็เป็นตัวเล่นธรรมดา พอเข้ามาหน้า web-based ก็กลายเป็น ผู้เล่นธรรมดา เข้าหน้า control นี้ไม่ได้ อย่าลืม เปลี่ยนเป็น GM ก่อนที่ยืนยันแก้ไขนะครับผม โอเค คราวนี้มาในส่วนต่อไปก็คือ ส่วนของแก้ไขตัวละคร ที่เราเล่นเนี่ย มีกี่ตัวละครแล้วก็ใส่ ID ก็คือตัวนี้นะฮะ เบิร์บค้นหา มันก็จะเป็น ID ของทุกตัวที่ ID ที่เราเล่นนะฮะเราอยากแก้ไขตัวไหนนะครับผมมากด edit ได้เลย นะครับ นะฮะ แก้ไขได้เลยครับ แก้อยากให้แก้เป็นอะไร ตรงนี้คือส่วนเวลาเจอบั๊กนะบั๊กเข้าใส่ชุดใส่อะไรมันบั๊กเนี่ยก็สามารถเข้ามาแก้ตรงนี้นะครับ เนี่ยตรงนี้ก็อาจจะเปลี่ยนให้เป็นศูนย์ พวกชุดพวกอาวุธอะไรนะครับเนี่ยให้เป็นศูนย์ซะนะครับ เป็น0 0 0แล้วก็กดยืนยันแก้ไขนะฮะหรือไปอยู่ map ไปเจอบั๊กเข้านะครับ ก็ย้าย map ได้นะครับ map ล่าสุดแผนที่ save ตรงนี้ครับตำแหน่งได้หมด เปลี่ยนอาชีพก็ได้คือสามารถปรับหน้านี้ได้หมดเลยนะครับผมนะครับ โอเค คราวนี้สามารถดู ผู้เล่นทั้งหมดก็ได้เนี่ยครับ นี่นะครับ เลือกแก้ไขเลือกลบได้หมดเลยนะฮะตรงนี้ โอเค คราวนี้มาดูในส่วนของtool อันนี้คือเครื่องมือพิเศษที่เราทำขึ้นอีกนะครับผม ส่วนของเซิร์ฟเวอร์เนี่ย หรือของทุกส่วนเนี่ยให้จำไว้เลยว่าข้อมูลทุกช่องจะไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ จะไม่เปลี่ยนแปลง จะมีลูกค้าทักมาบ่อยมากเลยว่าทำไมแก้ไปแล้วข้อมูลยังเหมือนเดิม ข้อมูลทุกช่องเนี่ย มันจะเป็น default ไว้ให้นะครับผม จะได้รู้ว่าของเดิมๆอ่ะมันคืออะไรนะครับผม เนี่ยครับ สมมติช่องเนี้ย ถ้าไม่ทราบจริงอย่าไปปรับนะฮะเดี๋ยวมันจะเข้าเซิร์ฟไม่ได้ อันที่พอจะบอกได้ก็คืออันนี้คือแผนที่เริ่มที่แผนที่ไหน ตำแหน่งอะไรนะเห็นไหมฮะ ดูแลมเริ่มเป็นที่ไหนตำแหน่งอะไร แล้วก็ตอนเริ่มมาเนี่ยให้มี item อะไรติดตัวเนี่ยฮะตาม ขั้นตอนที่บอกนี่นะครับผมเนี่ยโดแรม มีอะไรติดตัวอย่างนี้นะครับมีเงินด้วยไหมอะไรอย่างนี้ครับผมนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเกี่ยวกับการลบตัวละครก็ไม่ต้องแก้ไขอะไรนะครับสามารถก็ใช้อีเมลลบเป็นปกติเลย อันนี้ PIN รหัสก่อนเข้าเลือกตัวละครจะมีรหัสอีกทอดหนึ่งจะใช้หรือไม่ใช้นะครับอันนี้ default เปิดใช้ไว้ เราก็มาดูตรง ตรงนี้ การแชร์ปาร์ตี้ให้เลเวลห่างกันเท่าไหร่นะฮะเห็นไหมฮะ แล้วตอนนี้ให้ใช้ระบบอะไรระบบฐานข้อมูลหรือเปล่า ต้องใช้ไว้นะครับผมเพราะไอตัวที่เราทำมาเนี่ยเราใช้เป็น SQL นะครับตรงไหนก็ต้องใช้ไว้ ส่วนตรงนี้มันจะเป็น core feature นะครับก็ ระบบของเกมต่างๆอย่างเช่นใช้ไหมไอพวก ปลดล็อกการผจญภัยต่างๆเนี่ยครับผมฮะ เนี่ย auto trade นะครับแบงค์ใช้ไหม ไอเนี้ยประมูลระบบประมูลเนี่ยนะครับผม ต่อให้เปิดก็ใช้ไม่ได้นะครับเพราะมันยกเลิกไปตั้งแต่ปี2014 แล้วนะครับผมแต่พวกเนี้ยใช้ได้ปกติพิษไอ เพชรนี่อีโวได้ไหมอะไรพวกนี้เนี่ยครับก็ตรงนี้ปรับได้หมดนะครับผม การตีบวกจะใช้ตีบวกแบบ เป็นกราฟิกไหมที่มันแบบใหม่นะครับถ้าใช้ก็เป็นเลือกอันที่3ถ้าไม่ใช้ก็เป็น default คุยแล้วก็ตีปกติเลยนะครับโอเคผมไปเร็วหน่อยเพราะเดี๋ยวมันจะนานนะครับ ตัวนี้เกี่ยวกับ monster รูปแบบพลัง monster ที่แสดงก็ default ปกติไปที่เป็น ชื่อและเส้นนะครับ ได้เงินจาก monster ไหมเวลาตีเสร็จเห็นไหมครับก็ตามที่เขียนนี่แหละครับนะฮะ เนี่ยตามที่เขียนเลยเอาง่ายๆเลยนะครับผมเนี่ยครับ นี่ เริ่มในหมวดกลางคืนไหมอะไรเงี้ยมีกลางคืนกลางวันนะครับผมเนี่ยโอเค มาในหมวดของ raid ในหมวด raid ก็คือตรงนี้จะเป็น EXP จะได้เท่าไหร่นะครับผมตรงนี้ครับได้จาก EXP เท่าไหร่ใน quest เท่าไหร่ นี่ครับ เนี่ยถ้าพ่อค้าไปซื้อของ ตาม shop ตามร้านค้าจะได้ EXP ด้วยไหมอะไรเงี้ยครับผม มาดูนี้ถ้าศูนย์นี่คือไม่ได้นะครับแต่ปกติ default มันตั้งไว้ ที่ 1,000 มั้งครับถ้าจำไม่ผิด 100 มันได้ 1% ของการซื้อนะนี่ครับก็ตามที่บอกจำนวนเงิน คูณ level skill เห็นไหมครับแล้วก็คูณ EXP หาร 1,000 อะไรพวกนี้ลองดูนะครับ ได้ EXP จาก PVP ไหมอะไรครับ เนี่ยตามนี้แหละครับผมอ่านดูได้นะครับว่าอะไรมั่งนะครับผม ส่วน rate drop เรามีทุกอันนะครับปรับได้หมดเลยไม่ว่าจะเป็น drop monster ธรรมดา drop ของบอสอะไรพวกนี้ครับผม สูงสุดไม่เกิน 10,000 นะครับใส่เป็น 10,000 ปกติยังไม่มีคอมมานะครับ ก็สูงสุดไอ้ตรงนี้คือจำนวน drop ต่ำสุดก็คือ ของที่ drop มาปุ๊บจะมีกี่ชิ้น อันนี้คือ1 drop ต่ำสุดคือ1ชิ้น ถ้าใส่ไปเลยเต็มสูบ10,000ชิ้นมันก็จะตก ทั้งหมดเลยว่าง่ายๆนะครับ สามารถเอาไปทดสอบได้ว่ามัน drop อะไรบ้างเงี้ยครับผม โอเค คราวนี้มา max พอตรงนี้ก็เกี่ยวกับออร่า จะให้มัน max level เท่าไหร่ตรงนี้นะครับผมนะฮะ คลาส3 max level ได้ 1,000 นะครับ เนี่ยออร่าจะที่ level เท่าไหร่นะครับผม ตรงนี้นะครับ ตามที่บอกเลย แก้เฉพาะ ช่องที่เป็นสีแดง เห็นไหมครับ นี่ครับ แก้มันเกินได้นะครับ เนี่ยเกินจากนี้ได้สูงสุด 255 อย่างนี้ ช่องอื่นมันแก้แล้วแก้ได้ไหมแก้ได้นะครับ แต่ว่า ออร่ามันจะไม่แสดง มันจะกลายเป็นบั๊กเปล่าๆนะครับผมก็ ปรับตามที่เรากำหนดไว้ดีกว่านะครับผมฮะ อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ SPD เท่าไหร่อะไรเท่าไหร่นี่ครับ Max Status Limit เท่าไหร่เนี่ยใส่ได้สูงสุดเท่านี้นะครับ เกินไม่ได้นะฮะเดี๋ยวจะเป็นบั๊กเอา โอเค ไปอื่นๆอื่นๆนี่คืออัตราการตีบวก นี่ครับสามารถกำหนดได้เลย ตีบวกเนี่ยบวก5เนี่ยใช้ อัตราสำเร็จกี่เปอร์เซ็นต์ ปกติ 60 90 ใช้แร่นี้นี่เท่าไหร่เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์มันจะลดหล่อนกันมาใช่ไหมครับผม เนี่ยครับก็ไล่ดูจนมีทุกอันครับ จนครบเลยนะครับผมเนี่ยฮะ ทำไว้ให้หมดแล้ว แล้วก็อันนี้คือ daily login ถ้าเราไม่กำหนดตรงนี้มันจะไม่ขึ้นมาในเกมนะครับ พอกดรับรายวันมันจะบอกว่าเรายังไม่ได้กำหนดการใช้งาน เราก็กดกำหนดการใช้งานที่เราต้องใช้ว่าต้นเดือนอะไร สิ้นเดือนนั้นนี่ครับผมอย่างเงี้ยนะฮะ ไอเทมเป็นอะไรจะได้กำหนดกี่ชิ้นพอกดใช้ปุ๊บเนี่ย มันก็จะเปิดฟังก์ชันนั้นนะฮะ ลืมอธิบายอย่างหนึ่ง ไอ้พวกนี้นะครับ เมื่อแก้ไขแล้วต้อง re เซิร์ฟธงสีเขียว นะครับผม stop ให้มันเป็นธงแดงแล้วก็ run เซิร์ฟเวอร์ใหม่นะครับผมพวกนี้นะครับที่เห็นเนี่ยนะครับ ส่วนที่เป็นสคริปต์นะฮะมันแยกอยู่2อย่างคือสคริปต์ ตัวสคริปต์ในเกมกับ ตัว ตั้งค่าของเซิร์ฟ ไอ้พวกนี้คือตัวตั้งค่าของเซิร์ฟ ต้องรีธงเขียวใหม่ stop และสตาร์ทใหม่ นะฮะส่วนอันนี้ที่เป็นสคริปต์ สามารถอยู่ในเกมและใช้คำสั่งของ GM reload script มันก็สามารถปรับการใช้งานขึ้นมาทันทีได้ทันทีไม่ว่าจะแก้อะไรปุ๊บ reload script มันก็จะขึ้นมาเลยนะครับ ตามที่เรากำหนดนะครับ กาชานี่ก็ดูตามรายละเอียดนี้นะครับ ว่ามันอะไรบ้าง สคริปต์นี้เช่นกันนะครับ reload script ใช้ได้เลยนะครับผมใช้ได้ทันทีนี่ฮะเราก็ทำไว้ให้หมดเลยในส่วนต่างๆนี้นะครับ เรียบร้อยทุกอย่างนะครับผมAI script เดี๋ยวเรามาดู AI script AI Script นี่คือเป็น NPC ที่เราตั้งไว้ในเกมนะครับผม นี่นะครับ อยากจะใช้ อะไรบ้างอย่างเงี้ยฮะผมจะทำให้หมดเลย บอกหมดเลยว่าอยู่ตำแหน่งไหนตัวเนี้ย เนี่ยเห็นไหมครับ เนี่ยครับว่ามันคืออะไร ถ้าไม่อยากใช้ตัวนี้ สมมติเราไม่อยากใช้ตัวนี้ แล้วก็ปิดซะ X มันไปอย่างเงี้ยครับ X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  นะฮะ เสร็จแล้วก็ไปอยู่ในเกมเนี่ยใช้คำสั่ง reload script ของ GM ปุ๊บ มันก็จะปรับค่าทันทีเลยนะครับผม เปิดปิดได้ดังใจเลยครับ ชอบไม่ชอบไหนได้หมดนะครับผม นี้เรามาต่อในหมวดของ AI กิจกรรม มันจะเป็นกิจกรรมที่เราเตรียมไว้ให้แล้วเผื่ออยากจะใช้วันวาเลนไทน์เปิดใช้หรือปิดอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ เนี่ยครับ เนี่ย อันนี้รู้สึกว่า จะต้อง ปิดทั้งเซิร์ฟทั้งหมดเลยแล้วเข้าเกมใหม่ด้วย ปิดตัวเกมแล้วเข้าเปิดเกมเข้าใหม่ด้วย เพราะมันจะดึงไฟล์มาใหม่อีกทีหนึ่งฮะ ไฟล์พวก map พวกอะไรพวกนี้ครับผม อันนี้ต้องปิดทั้งเกม ปิดทั้งเซิร์ฟแล้วเปิดใหม่ อันนี้นะครับ ส่วนNPC ออนไลน์ อันนี้ครับ เวลาเราอยู่ข้างนอกเนี่ย เราก็อยากจะให้ NPC เนี่ย เราไม่ต้องเข้าไปแก้ไขใน สร้าง NPC เองนะครับผม สามารถเอาจากตรงนี้ได้เลย อยากจะมีกิจกรรมแจกของให้มันใส่ตรงนี้แจกได้เลยครับ เนี่ยจะแจกอะไรเนี่ยครับ และคนที่รับได้วันต่อวันหนึ่งต่อครั้งเดียวด้วย เราล็อกไว้ให้นะครับผม อยากให้มันอยู่ที่เมืองไหนพิกัดไหนชื่ออะไรได้หมดนะครับ นี่ NPC ตีบวกเนี่ยครับ เนี่ยต้องใช้ของพวกนี้ในการตีนะครับผม เห็นไหมครับ อัตราการสำเร็จเนี่ยสำเร็จ 100% แต่การบวกนี่ใส่ไว้ 1 เพราะว่า มันจะบวกให้ทีละ1นะครับ อย่างเช่นบวก5อยู่ มันก็จะเป็นบวก6 สมมติถ้าเราใส่ไป10เนี่ย ถ้าคนที่บวก5อยู่ ถ้าเขามาตีปุ๊บ มันก็จะเป็น15นึกไหมครับผม มันจะบวกตามไอ้ที่เราใส่เท่านั้นนะครับผม ส่วนนี่mob activity ก็คือ จะเป็นมอนที่ออกตาม เมืองทุกเมือง ทุกแผนที่ถ้าจำไม่ผิดนะทุกเมืองและทุกแผนที่ด้วยนะครับผมเป็นมอนกิจกรรม อยากเปลี่ยนตัวอื่นก็เปลี่ยนได้นะครับ อันนี้ใช้เวลาเท่าไหร่ในการออกนะครับผมเนี่ยครับ ได้หมด ส่วนนี้ออนไลน์ free cash ถ้าออนไลน์แล้วเนี่ย ใช้เวลาออนไลน์เท่าไหร่นี่60 นาที user ปกติได้กี่ free cash นี่ครับได้เท่าไหร่ดูตามนี้ได้ปกติเลยนะครับผม โอเค อันนี้ก็ น่าจะครอบคลุมหมดแล้วนะครับยังมีแก้ไข monster นี่ครับแก้ไข monster แก้ไข monster ก็ใส่ monster ที่เราต้องการแก้ไขไป หรือดูรายชื่อทั้งหมดก็ได้นะครับผม เรียงได้ด้วยนะฮะ เรียงตามนี้ได้ด้วย เราสามารถเรียงได้นะครับผม นี่ครับ เรียงได้สมมติอยากแก้ polling เราแก้เลย แก้ไขเลย นี่ครับ อยากให้มัน เก่งเท่าไหร่ อะไรยังไง ได้หมด ให้มันได้ประสบการณ์เท่าไหร่ แก้ได้หมดนะครับผม เนี่ย มีของเราเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในหมวดของมาใหม่ล่าสุดเลยก็คือ banking หมวดนี้สำคัญนะครับสำคัญนี่เคยอธิบายไปแล้วในคลิปก่อน คือ เราสามารถทำระบบเติมเงินของตัวเองได้ นะฮะไปดูคลิปตรงก่อนว่าวิธีการใช้ยังไงก็คือเปิดจากสมุดประจำตัวแหละที่เริ่มมาจะมีพกให้ในตัวเนี่ย นั่นแหละครับส่งจากทางนั้นมาแล้วมันจะมาขึ้นในนี้ แล้วให้ผู้ดูแลเนี่ยตรวจสอบ ได้ว่าเอ้ยเงินเนี่ยเข้ามาตามนี้จริงไหมเราก็ตรวจสอบปุ๊บ เนี่ยครับเนี่ยตามที่ยืนยันจริงไหมแล้วถ้าจริงก็กดชำระเงิน แล้วผู้เล่นจะได้จดหมายและรับ จำนวนแคชทันทีนะครับผม อย่างเช่นอันเนี้ยเราทำกิจกรรมไว้ให้ด้วยนะครับ ได้รับ cash เพิ่มกี่เปอร์เซ็นต์หลังจากการเติม นะครับคือรับโบนัส cash นะครับง่ายๆเนี่ย 50% เลยเติมก็ 50% อย่างเช่น item ที่ส่งไปกับจดหมาย นะครับถ้าผู้เล่นเติมปกติไม่ใช่โปรโมชั่นให้ได้อะไร item อะไรนะครับเงินที่ได้รับเท่าไหร่ แต่ถ้าเป็นโปรโมชั่นนะครับสมมุติเติมครบ300เนี่ยจะให้อะไรอย่างเงี้ยเงินเท่าไหร่เราจะแยกเป็น2ส่วนให้ สามารถส่งออกไป Excel ได้ด้วยนะฮะเอาไปคำนวณได้ต่างๆนานา หัวข้อนี้ มีข้อดีคือไม่ต้องไปใช้ระบบของTMPay ต่างๆเพราะตรงนั้นน่ะ สมมุติคุณมีรายได้เดือนหนึ่ง 10,000 คุณโดนหักไปแล้วเกือบครึ่ง บอกได้เลย นะฮะ แต่ถ้าคุณ ไม่ได้ไปไหนเปิดหน้าจอนี้ทิ้งไว้เลยนะครับถ้ามีลูกค้าเติมเงินเข้ามาปุ๊บมันจะ refresh ตลอดดูได้นะฮะ แล้วปุ๊บมันจะเด้งขึ้นมาเลยนะฮะยังไงก็ดูคลิปก่อนหน้าได้ก่อนหน้าวิธีการใช้นี่นะครับผม นี่ครับ แยกได้หมด ก็อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของAdvanced Tool ที่เราทำขึ้นมานะครับผมย้ำว่าเราทำขึ้นมาเองแล้วเราก็ จำหน่ายส่วนนี้ของเรานะฮะเราก็จะจำหน่ายส่วนนี้ฝังไปในเกมให้นะครับผมนะฮะ อันนี้นะครับผมไม่มีที่ไหนครับเราทำเองนะทีมงานร่วมกันทำมานานอยู่เมื่อก่อนไอ้ฟังก์ชันเนี้ยมันอยู่กับตัว Launcher นะครับ เรากดที่ตัว Launcher ปุ๊บก็จะมีกรอบออกมาแต่เราโยกมันไว้ที่ Web-based เลยคนจะได้แบบใช้ จากข้างนอกได้ด้วยนะผู้ดูแลสามารถดูแลปรับแต่งจากข้างนอกได้ด้วยเลยนะครับผม โอเคยังไงเดี๋ยวก็ ฝากไว้ด้วยนะครับผมกับ การใช้ Web-based Tool อันใหม่นี่นะครับผมยังไงก็รบกวนติดตามเอาไว้เพื่อรับฟังข่าวสารอื่นๆต่อไปด้วยครับผมขอบคุณครับ